พระกันดูดีๆนะพระเราชีเราเน้นเราพิจารณาปฏิสังขาโยกะประมาณในการขบฉันของตัวเราเอง พยายามพิจารณาบ่อยๆโน้มทำความเข้าใจบ่อยๆตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการรับประทานข้าวปลาอาหารอย่างเดียว เวลาจะรับประทานข้าวปลาอาหารตรงนี้แหละสำคัญ กายของเราก็หิวใจของเราเกิดความอยากเรารู้จักควบคุมหยุดดับความอยาก กะประมาณพิจารณา ยิ่งบทใหม่ ก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจน เมื่อวานนี้ก็บวชกันหลายหลายรูปหลายองค์วันนี้ก็คงจะบวชกันอีก บวชกันอีก อานิสงส์แห่งบุญกุศลก็พยายามสร้างสะสมให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา เราช่วยเหลือตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา อย่าให้ใจของเราเกิดความอยากเกิดความทะเยอทะยานอยาก ใจเกิดหลักอย่างไรลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไรความรู้ตัวเป็นอย่างไรเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่อง แล้วก็หัดวิเคราะห์หัดสังเกตแต่เวลานี้เรามีตั้งแต่ปัญญาของโลกีของสมมุติ ปัญญาของ ในหลักธรรมเราต้องสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องลงที่กายของเราให้ได้เสียก่อน อย่างเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ ความรู้สึกรับรู้ที่การหายใจเข้าออกของเรา มีความรู้สึกรู้อยู่ว่าใจปกติ พยายามทำ ใหม่ๆก็อาจจะ ฝืนเพราะว่าความเคยชินเก่าๆจนรู้เห็นการเกิดการดับรู้การแยกรูปแยกนามรู้การปล่อยการวางทำความเข้าใจรอบรู้ในกองสังขารของตัวเรารอบรู้ในอัตภาพร่างกายของเรา รอบรู้ในดวงวิญญาณของเรา วิญญาณหรือว่าใจบางคนก็เรียกใจบางคนก็เรียกวิญญาณแต่ในหลักธรรมเขาเรียกว่าวิญญาณในขันธ์ห้า เป็นส่วนหนึ่งในขันธ์ห้าในร่างกายของเรา เราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจอบรมวิญญาณ ไปสังเกตการเกิดการดับของวิญญาณ เพราะว่าความคิดเก่าของเก่านั้นมีกันทุกคนมีมากด้วย ถ้าไม่เกิดก็ไม่หลง ไม่หลงก็ไม่ได้มาเกิด ท่านถึงให้ได้มาเจริญสติเข้าไปอบรมใจชี้เหตุชี้ผล ให้ใจคลายออกจากความหลงซึ่งเรียกว่า แยกรูปแยกนามหรือว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง เห็นจริงในกายของเราเห็นจริงในใจของเรา เราก็ต้องพยายามอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้ง ขยันหมั่นเพียรทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ถ้าเรารู้แล้วเห็นแล้วทำความเข้าใจได้แล้วเราใจจะพยายามปล่อยพยายามวางเพราะเห็นความไม่เที่ยง เห็นความเสื่อมความเสื่อมของ กองสังขารเห็นความเสื่อมเห็นความเกิดความดับของกองสังขารส่วนนามธรรม ส่วนรูปธรรมก็ร่างกายของเรานี่แหละทั้งก้อนมีหนังห่อหุ้มอยู่ ตัววิญญาณเขาก็ไม่ยอมเผยตัวง่ายๆเขาก็มาสร้างภพสร้างชาติสร้าง หลายสิ่งหลายอย่างมาปกปิดตัวเขาเอาไว้นอกจากกำลังสติปัญญาผู้มีความเพียรเป็นเลิศ มีความเพียรที่ต่อเนื่อง ชี้เหตุชี้ผลตามดูเหตุดูผลจนใจ หมดยอมจำนนเขาถึงจะปล่อยจะวางได้ แต่ก็ไม่เหลือวิสัยก็พยายามเอานะ ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ชีเราก็ช่วยกันเมื่อวานก็พากันไปช่วยกันปลูกต้นนางพญาเสือโคร่ง เกือบหมด ช่วยกันไปรดน้ำให้ด้วยตอนเย็นๆพยายามช่วยกันรดน้ำเอาปุ๋ยขี้วัวที่กองอยู่ตรงนั้นล่ะไป ไปโปรยใส่พวก ต้นชบาให้หน่อย โปรยไม่ต้องไปโปรยมากไปโปรยตาม ไปทั่วนั่นแหละไปโปรยไปทั่วไม่ต้องไปโปรยมากโปรยบางบางบาง เดี๋ยวเทวดาก็รดน้ำให้ ส่วนต้นนางพญาเสือโคร่งเราก็ไปช่วยกันรดน้ำหยอดน้ำใส่วันละเล็กวันละน้อยให้ได้ทุกวันช่วงเย็น ที่มันนูนๆอยู่ก็พยายามเคลียร์ออกให้น้ำมันซึมลงข้างล่าง จะได้เลี้ยงเอาไว้สักปีหนึ่งอีกสี่ห้าปีจะเห็นดอกสวยงามจะทำให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของเมืองขอนแก่น มาฝั่งทางฝั่งตะวันออกทางสวนมะลิวันคุณยายมะลิวัน ท่านก็มีบุญก่อนที่ท่านจะหมดลมหายใจท่านก็ได้มอบถวายที่ดินให้ให้เป็นสมบัติของทุกคนเป็นสมบัติของแผ่นดิน ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าสวนมะลิวัน ต้นกัลปพฤกษ์ออกดอกสวยงามมากทีเดียว ช่วงหน้าเดือนมีนาเมษาเต็มสวนปีหน้าคงจะเต็มสวน เดินเข้าไปข้างในนี่หอมกลุ่ม หอมดอกต้นชมนาทหอมดอกไม้หอมสารพัดอย่าง ต่อไปก็จะเป็นที่ร่มรื่นร่มเย็นของทุกคน มีโอกาสพวกเราก็ได้ช่วยกัน ได้ช่วยกันทำอีกอย่างหนึ่งนั้นเรื่องน้ำ น้ำที่จะเข้าบ่อ หลวงพ่อก็ได้มี หนังสือไปถึงญาติโยมทุกคน ให้ ขอความร่วมมือกัน ลงรายชื่อแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ สำเนาบัตรประชาชน เพราะว่าทางการต้องมีชื่อเป็นตัวเป็นตน ก็จะได้บอกกล่าวชี้เหตุชี้ผลว่าตำบลของเราเขตฝั่งทางนี้ลำบากเรื่องน้ำลำบากมาหลายปี ปีไหนถ้าไม่มีน้ำหลาก ก็น้ำก็เข้าไม่ได้บางทีน้ำหลากมาถ้าไม่ไปทดไปกั้นเอาไว้ก็เข้าไม่ได้ ลำบากมากทีเดียว ก็เลยจะมีหนังสือ ถึงทางการว่าลำบากชาวบ้านของเราลำบากจะขอดำเนินเรื่องน้ำ จากของน้ำทางไอ้บ้านไก่นามา ลงที่บ่อให้ ถาวร ก็เลยมีรายชื่อ ชาวบ้านของเราต่อไปข้างหน้าถ้ามีแหล่งน้ำดิบ มาลงที่บ่อพักฝั่งทางนี้ก็จะได้ไม่ได้ลำบากกัน ยิ่งความเจริญเข้ามาเท่าไหร่ นี่ความ สกปรกของลำน้ำก็เยอะ บางทีก็มีน้ำได้บ้างไม่ได้บ้าง สู้เราแก้ปัญหาให้ ชี้เหตุชี้ผลว่าฝั่งทางนี้ลำบากอย่างนี้อย่างนี้ดำเนินอย่างนี้ ร่วมมือชาวบ้านของเราทั้งตำบลนี่แหละทั้งหมู่บ้านนี่แหละช่วยกันร่วมมือกัน ชี้เหตุชี้ผล เชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาชุมนุมกันแล้วก็ชี้เหตุชี้ผลว่าจะดำเนินไปได้หรือไม่ ให้มีหลักฐานรองรับเอาไว้ ก็จะได้ช่วยพี่น้องฝั่งทางนี้ของเราได้ไม่ได้ลำบากในวันข้างหน้า มีโอกาสก็ให้ลงหนังสือร่วมกัน ลงหนังสือไอ้ ร้องเรียน ถ้าพูดในทางการก็ บอกกล่าวบอกกล่าว บอกกล่าวว่า ความลำบากของฝั่งทางนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็จะได้ช่วยกันแก้ไข แก้ไขได้ ไม่ได้ก็ต้องดำเนินกัน สิ่งพวกนี้ถ้าเราดำเนินช่วยกันดำเนินก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร ความ สบายของพี่น้องของเราก็จะมีบังเกิดขึ้นในวันข้างหน้าถ้าเราไม่ดำเนินก็ลำบากอยู่ ยิ่งสถานการณ์เหตุการณ์ ฝนฟ้าก็แล้งบางทีน้ำก็มีบางทีน้ำก็ไม่มีถ้าไม่ได้สูบน้ำเอาไว้ปีกายคงจะลำบากแล้วแหละ ยังได้สูบน้ำเอาไว้บ้างนิดหน่อย ถึงจะลำบากก็ช่วยกัน ช่วยกัน ให้บริบูรณ์ ไม่ว่าทุกอย่างทุกอย่าง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่บ้านที่วัดที่โรงเรียน มีโอกาสก็ให้ช่วยกัน เป็นการสร้างบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ให้กับพี่น้องของเรา วันนี้ที่บ้านหนองกลอย ก็จะได้มีการเทหลวงปู่ใหญ่อีกญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยากจะไปร่วมช่วยกันเทก็ ก็ไปช่วยกันก็ประมาณสักสามโมงเช้า เพราะว่าจะเทวันเว้นวันวันที่สี่ก็ทำพิธีบูชาแล้วก็ได้เทไปส่วนหนึ่ง วันนี้ก็จะได้เทอีกเทวันเว้นวันเทวันเว้นวันก็คงประมาณสักหนึ่งเดือน ญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยากจะไปร่วมช่วยกันหล่อองค์หลวงปู่ใหญ่เทองค์หลวงปู่ใหญ่ก็ขอเชิญกันนะ อยู่ที่บ้านหนองกลอย ก็คงจะอีกไม่นานก็คงจะเสร็จ สวยงามมากทีเดียว ส่วนที่ปักธงชัยที่หลวงพ่อได้พาไปทำไปสร้างเอาไว้ ก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุที่เกตวันที่สิบสามพฤษภาคม มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรา อยู่ที่หลังเขาปักธงชัย สวยงามมากทีเดียวเดี๋ยวนี้ก็มี ญาติโยมไป บวชบำเพ็ญ ที่จะ อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันบวชถวายหลวงปู่ใหญ่ รอหลวงพ่ออยู่ก็ประมาณสี่สิบกว่ารูป อยู่ที่วันวันที่หลวงพ่อลงไปหลวงพ่อก็ได้ไปขีบผมให้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็บวช โน่นไปบวชรอบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ทำความเข้าใจ วันที่สิบสามหลวงพ่อก็จะลงไปจากลงไปวันที่สิบสองก็จะได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ขึ้นบรรจุที่เกศองค์หลวงปู่ใหญ่ญาติโยมท่านใดอยากจะไปร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันก็ไปกันวันที่สิบสองวันที่สิบสามก็คงประมาณสักสามโมงเช้า พระเราก็คงจะเป็น สองสามร้อยที่จะไปร่วมกันในงาน จากทางเจ้าคณะจังหวัดทาง โคราช ทางฝั่งทางโน้นก็พากันไปร่วมกันเยอะเห็นแล้วก็น่าภูมิใจ ทำให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ของทุกที่ ที่ขอนแก่นเราก็ที่บ้านหนองกลอยที่หลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดท่านได้มา ขอให้ไปช่วยไปทำให้ ก็จะได้เป็นแหล่งบุญใหญ่ของฝั่งทางโน้นอีกจุดหนึ่ง กะว่าจะให้เสร็จ ก่อนเข้าพรรษาถ้าเสร็จก่อนก็คงจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุในวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา มีโอกาสก็ขอเชิญร่วมกันนะ แล้วก็วันที่สิบเอ็ด มีผู้ใจบุญท่านได้ไถ่ชีวิตโคแม่ลูกเอาไว้ก็มาอนุโมทนาสาธุด้วยกัน ตอนเช้าอ่ะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่องนั่งตามสบายวางกายให้สบาย เรามาหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆที่เกิดจากใจของเราเอาไว้ ด้วยการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ อันนี้เพียงแค่สร้างความรู้ตัวเฉยๆนะ การสร้างความรู้ตัว ส่วนมากเราจะไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่เพราะว่าความคิดเก่าที่เกิดจากตัวใจความคิดเก่าที่เกิดจากอาการของขันธ์ห้าซึ่งมีกันทุกคน ความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจความคิดที่เกิดจากตัวใจเราต้องพยายามสร้างความรู้ตัวตรงใหม่ให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนความรู้สึกตัวพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ความรู้สึกตัวพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ นี่จะเห็นเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นใจ ใจการเกิดการดับของใจ ถ้าเราสังเกตทันอีกถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาที่ไม่ตั้งใจคิดใจจะเคลื่อนเข้าไปรวม ถ้าเรารู้เท่าทันใจก็จะแยกออกจากความคิดนั้นๆเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าง่ายจากสมมุติไปหาวิมุตติเราก็จะเห็นเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งเห็นเป็นสาม ถ้าเราตามดูตามทำความเข้าใจอะไรเรื่องอะไรที่เกิดมาปรุงแต่งใจเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตก็จะซอยแยกลงไปเรื่อยๆเป็นกองกุศลหรือว่าอกุศลเป็นลักษณะอาการอย่างไร เราก็จะเข้าใจในขันธ์ห้าของเราว่ามีอะไรบ้างมีวิญญาณเป็นตัวสุดท้ายที่เข้ามาครอบครอง มันจะคอยละเอียดลึกลงไปเรื่อยๆกิเลสหยาบกิเลสละเอียดการก่อตัวของใจการก่อตัวของความคิด กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทำหน้าที่อย่างไร ถ้าใจของเราคลายออกจากความคิดเราก็จะเข้าใจความหมายของคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนเรื่องคำว่าอัตตาสอนคำว่าอนัตตาซึ่งมีอยู่ในกายในใจของเราเป็นลักษณะอย่างไรการเกิดของใจใจส่งไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างไรเป็นกุศลหรือว่าอกุศล กำลังสติกำลังความรู้ตัวที่สร้างขึ้นมานี้แหละ จะเข้าไปรู้เท่าทันตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ ตามดูตามรู้ตามเห็นชี้เหตุชี้ผลอะไรควรละอะไรควรเจริญมีหมดอยู่ในกายของเรา เราจะศึกษาค้นคว้ากันให้ถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ เราต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายมันพร่ำสอนใจตัวของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยจะสนใจกันอยากจะทำบุญอยากจะได้บุญอยากจะได้ทำ มันก็ปิดกั้นตัวเองเอาไว้หมดนั่นแหละ เราต้องมาสร้างความรู้ตัวให้รู้ให้เห็นตามทำความเข้าใจเปลี่ยนจากความอยากเป็นความต้องการของสติของปัญญาเป็นความรับผิดชอบของสติปัญญาอยากมีมากอยากร่ำอยากรวยก็ขยันหมั่นเพียรรู้จักหารู้จักใช้รู้จักเก็บขยันหมั่นเพียร ในกองบุญกองกุศลอะไรเป็นทุกข์เป็นโทษเราก็พยายามละพยายามดูพยายามพิจารณาจนมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติหมด ทั้งดีทั้งไม่ดีก็มองเห็นเป็นธรรมดาหมดใจไม่หลงไม่ยึดละอกุศลเจริญกุศลแต่ใจไม่ยึดไม่ติดให้อยู่เหนือหรือว่าอยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง มองเห็นความเป็นจริงละ คลายความหลงละกิเลสแล้วก็ดับความเกิด กายของเราก็ทำหน้าที่ของสมมุติไปสติปัญญาก็ดูแลเขาไปถึงเวลาเขาก็ต้องแตกต้องดับไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่แตกไม่ดับเราก็ต้องพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน มันพร่ำสอนตัวเราแก้ไขตัวเราจนล้นออกไปสู่ภายนอกสู่สมมุติสนุกสร้างบุญสร้างกุศลกันขณะนี้เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อยแถมเกียจคร้านเสียด้วยไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะสร้างจะเอาตั้งแต่ทำเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ จนเกิดความเคยชิน กำลังสติของเราถ้าเห็นลักษณะของใจคลายออกจากขันธ์ห้าถ้าตามดูแล้วกำลังสติจะพุ่งแรง กลายเป็นมหาสติ ตามค้นคว้าชี้เหตุชี้ผลทำความเข้าใจจนกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาจนกลายเป็นอัตโนมัติแต่เวลานี้เพียงแค่การสร้างพวกเราก็ยัง ลุ่มลุ่มดอนดอนมันจะไปดำเนินถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรทั้งที่ใจก็มีแรงศรัทธาเต็มเปี่ยม เป็นบุญกันเต็มเปี่ยมให้ได้ทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในสิ่งพวกนี้จะไปบังคับกันไม่ได้เลยเพราะว่าวิบากกรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกันบางคนก็สร้างมามากบางคนก็สร้างมาน้อย บางคนก็สร้างมาดีทำไมถึงว่าเอ๊ะเราไปปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ทำไมเราไม่เข้าใจเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาแต่อย่าพยายามในแต่อย่า ทิ้งในการทำบุญให้ทานปฏิบัติอยู่ที่ไหนฝึกอยู่ที่ไหนดีหมด ถ้าถึงจุดหมายปลายทางถ้าเราเรายังมีการดำเนินอยู่เราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วอยู่คนเดียวเราก็ต้องรู้ต้องเห็นถ้ากำลังสติกำลังบารมีของเราแก่กล้าอย่าไปทิ้งกันต้องพยายามกันนะอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์โต หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังพวกท่านจงไปทำตาม